เบอร์1
เบอร์หนึ่ง
ป้าน้องก็เบอร์1
ทำไมถึงได้แต่เบอร์1วะ
เรื่องเบอร์5ถ้าเบอร์5จะเป็นใบ
อย่างแล้วต้องเล่นมุกนี้
ไว้เผื่อด้วยนะคะเบาหน่อยถ้าเบาหน่อย เบาหน่อยไปถึงเสียงหรืออาการฮะ
ไม่หยิบใช่ไหมดีมากเบอร์1เหรอคะ เดี๋ยวนะเป็นผู้หญิงที่ไปที่ไหนไปถึงได้เบอร์1แป๊บหนึ่งนะคะ ให้ดู
ไปแล้วน้องก็ได้เบอร์หนึ่ง
โยอ่าน
ไม่เก็บทรงไม่อยู่
ต้องฟังค่ะ อีกอันนึงอยู่ไหนสองอันเลยนะสเบย
เขาพิมพ์ว่า
สเบยนะ
ท่านจะมี
พอและเบิร์ดเดี๋ยวแม่ช่วยอ่านนะลูกบอกว่าใบที่หนึ่งพยากรณ์สุนทรเฉลยด้วยกุศลบุญสร้างปางก่อนเคยจะน้อมนำให้เสบยและเบิกบานท่านจะมีถิ่นฐานบ้านสำนักและยศศักดิ์สิ่ง อะไรอะสิ่งห้อมพรมสถานทั้งค่าทาสทรัพย์สินสลึงคารทุกทิวาสุขนี้ไม่มีคลายเปรียบเป็นเช่นพญาราชสีห์ซึ่งล้วนมี บริวารนั้นมากมายเยอะจริงค่ะ คอยพิทักษ์ล้อมอยู่รอบกาย จะมิวายสุขทราบอาบสวงเอ่ย เหมือนโรคจิตเลยค่ะไปที่ไหนได้แต่เบอร์หนึ่ง นี่ ได้เบอร์หนึ่ง
จำได้แล้วมันจับผมว่าจำได้อยู่แล้วผมจะพูด
จับมุมไหม
เพราะถ้านี่จะเล่นเป็นร้าน ถ้าเล่นเป็นร้านจับได้แต่ว่า ถ้าเล่นแล้วถ้าฟาวก็ชูไปเลยนะ ถ้าแบบนั้น
ไปค่ะเราไปดูไก่ทอยที่ว่าใครอะค่ะใส่รองเท้าขึ้นมาที่นี่ปุ๊บจะจิกตอนเรียนมาได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
จะบอก
ถ่ายอยู่แถวๆนี้แหละ
ถ่าย
ถ่ายเบิร์ดหรือเปล่า
ไปดูไก่ป่ะ
เบิร์ดอยู่กับป้ายาย่า
ไม่ตามที่พี่เจี๊ยบกับเลยนะ
เอื้องเหนือเจ้าบอกแม่ยางเอื้องเหนือแท้ๆเลย เนี่ยค่ะคือไก่ทอยที่ว่าแต่ก่อนเราอ่านได้นะคะบอกว่าไก่ทอยเกิดเมื่อปี2431แล้วมันตายเมื่อ
หลายช่อง
16นี่ค่ะ แล้วกูเจอตัวไหนวะกูยังไม่เกิดเลย เนี่ยค่ะแล้วก็มีที่บอกว่าจิกใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยใส่ถุงเท้าบอกว่าใครใส่อะไรปุ๊บก็ใส่นิดนึงอ่ะ ตัวเนี้ยค่ะตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราค่ะเขาบอกว่าแล้วมีจริงๆนะคะใครใส่จิกอ่ะ ยายนวลเล่าให้ฟัง เอ้ยมีผู้ใหญ่เล่าให้ฟังแม่เลย โอเคนะคะ อันนี้คือไก่พลอยต่อไปเราจะเดินไปที่จุดชมวิวไปเอารองเท้าแล้วก็ไปที่จุดชมวิวถ่ายรูปกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ครูบาศรีวิชัยเสร็จแล้วเราไปลำพูน
เราจะถ่าย
วันนี้เลยไปสามพระธาตุค่ะ
เรายังไม่ได้ถ่ายรวมหมู่
แต่เขาบอกว่า
เราถ่าย
เขาบอกว่าวัดปิด3 โมง
เฮ้ยเชียงใหม่5 โมงเดี๋ยวโทรคุยกับพระเจ้าว่า
เราจะถ่ายรูปหมู่ไหม
ถ่ายรูปหมู่ตังใดไอ้มาถ่ายรูปหมู่ก่อนเจ้า ถ่ายรูปหมู่ก่อนเจ้าไอ้ค่ะรูปหมู่ก่อนเจ้าอ่ะ
เที่ยวนะเที่ยวตัว
โอ้แล้วขึ้นไปทุกป้อม ใช่ป่ะ นี่ของผมแม่ง500ใช่ป่ะ โอ้โห
500 550
500 กว่า นี่200ตอนแรกผมหาไอ้เบิร์ดบอกจะดูไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดรู้เดินไปไหนไม่รู้ไปกับป้าจะยากผมก็ไม่เดินไม่ไหวแล้วขาผมก็เดินเจาะไม่ไหวแล้วผม ขาเมื่อวานเนี่ยผมเดินนี่ไม่ทำขาผม ปวดผมกินไอ้พารายาแก้อักเสบไปแล้วมึนด้วย
พี่เจ๊กรบกวนเรียกทุกคนมารวมถ่ายรูปหมู่กันได้ไหมคะ
นะครับ
พี่ไปตามป้ายาย่าหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ขออะไรขออะไร
ถ่าย
ขออะไรขออะไร
คุณเจ้าทันใจนะ
เหนื่อยไหมไม่ค่ะ
แน่ไม่ว่าอะไรกัน แป๊บเดียวแล้วพาไปดูไปโตขนาดนี้ เร็ว เคยขยับจุดแล้ว ยาว พี่นายขอเซ็กซี่ให้ไปนะ
หวยออกอะไรถามหวยออกอะไรนี่ น้องไบร์ทก็ถามหวยออกอะไรพระเจ้าทันใจ
หายหมดแล้ว เพราะผมเพิ่งไลฟ์วันแรกนะครับ แล้วไลฟ์ตรงกัน ต้อง นะครับ ผม จาก10 กว่าคนนะครับตอนนี้จะ100แล้ว ผมก็ ไม่ได้ ผมไม่ได้มาใส่
นะป้ายาย่าไหม
คนดูผมน้อยผมจะไม่พูดไม่ไลฟ์ไม่ได้สนใจ
ใครมีเบอร์ป้ายญาติโทรเรียกขึ้นมาถ่ายรูปหน่อยไหมคะ
เขาเดินลงไปข้างล่างพี่
เหรอคะ
ใช่เดินไปกับเบิร์ดข้างล่าง
ไหนอะ
ไม่รู้เดินลงไปไหนแล้วพาน้องไปห้องน้ำของลูก
อันนี้เบอร์ที่สองมาเลย
เเดินลงไปข้างล่างเดินตรงนี้ที่ผมเดินไปดูแล้วไม่เจอไม่รู้เดินลงไปยัง
มีเบอร์โทรป้ายาย่า
ลองโทรหาป้ายาย่าดูไปกับเบิร์ดครับ
ไม่ดีไม่ต้องเอามา
มานี่เดินฝั่งนี้จะไปเดินหน้ามาจะอ่านให้ฟัง
ครับขอบคุณมาก
จะอ่านให้ฟัง
เดี๋ยวทีว่า
ดีตอนท้าย
ก็เหมือนเป้ยอ่ะ
วันที่สองเกตดอกเปล่ากระจ้างมือกลาง
เหมือนเป้ยอ่ะมัน
ต้องลำบากก่อนแล้วจะสบายทีหลัง
เหมือนกันเลยแต่ของเป้ยอ่ะไปไม่หมดเลยเหมือนกันเลย
ก็ต้องนั้นแหละเราต้องอย่างนั้น
เดินเวียนเทียนนะครับแล้วก็ ผมเดินเวียนเทียนไปด้วย ก็ขอโทษ
เขาจะถ่ายรูปตรงนี้
ก็ผมจะค่อยๆปรับปรุงไปเพราะวันนี้ผมก็ไลฟ์วันแรก
เดี๋ยว
นะครับ
เขาได้ยินหรือเปล่า
จะไลฟ์แต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานพอดีเดินทางถ้าไลฟ์ก็จะซ้ำกัน